เอาแล้วนะนี่จ้า
จ้า
จ้า
นั่นแหละ
ฟินฟินฟิน
จ้ะเอานี่ไว้ เลือกเอาเนี่ย ตรงเนี้ย เลือกเอาจ้ะ
ฟินฟินฟิน
เป็นเป็นเป็น กับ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  อันนี้มันเสียเอาบ่
นี่พี่หวานทิ้งไว้
ไม่เอาแล้ว จ้ะมันเสียแล้วไปค่ะเอาละนี่เป็นมือกล้องนะคะ มือกล้องให้พี่หวานจ้ะ สวยสวยสวยเลือกได้ มันเสียซะส่วนใหญ่เนาะเนี่ย มันช้ำน้ำ
แต่ดอกสวยๆก็ยังมี
ก็เลือกเอาจ้ะเนี่ย สวยๆค่ะ
อันนี้ค่ะ
ไหน ให้พี่หวาน โอ้เห็ดหนังไก่
แต่เอานี้ก่อนก็ได้
ไหน ไหนก่อน
จุดบนก็มีจุดล่างก็มี
ตะกร้าไม่พอใส่อุ้ยอันนั้นให้หน่อยนะหนังไก่พี่พร สวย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 
ไอพรมานี่
เออตะกร้าพี่พรให้พี่พรเอาตะกร้าให้พี่หวานให้พี่พร พูดพิษ
โอเค
นี่
จ้ะ
ไปเรามีมั้ย
โอ้ยที่หลังเรา
อู้นี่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 
ที่หลังเรารู้ว่าตรงนี้ก็มีนะ
นู่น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  อู้นู่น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 เยอะเลย โอ้
เก็บเลยได้ไหม
หนูเก็บเลยจ้า จ้า เดี๋ยวพี่พรไป พี่พรบอกว่าเดี๋ยวขอหอบก่อน อ่ะลูกเก็บใส่ตะกร้า หนูเร็วหนูเร็วมาก
การสั่งก็อยู่แล้วเก็บเลยได้ไหม
เออ จ้ะ หนูเร็วมากค่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บใส่ตะกร้า
จ้ะโอ้ยดอกเนี่ยดอกที่สวยเนี่ย
ตามเก็บ
เจิดเจิดเลยค่ะ สวยแบบเนี้ย
ขนาดเก็บใส่ตะกร้ายังไม่ทันค่ะ
ไม่ทันมือค่อย เดี๋ยวค่ะเอาตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาข้างล่างกับพี่พรหน่อยหนึ่ง
อื้อหืออันนี้ข้างบนนี่สวยๆ
จ้ะ นี่
ไม่เน่าเลย
ไปไปไปนู่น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 นี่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 ก่อน
โอ้ยตายเดี๋ยว
นู่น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  สวยสวย อันนี้แหละสวยๆพี่พร เดี๋ยวน้องจะเป็นคนเก็บให้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ นั่งแล้ว
นั่งแล้วจ้ะ โอ้ย
ขา ข้างบนนี่มันสวยเนาะมันไม่ช้ำอ่ะ
จ้ะ
น้ำไม่ขัง
มัน น้ำไม่ขังใช่
อุ้ย อื้อหือโคตรเร็ว
เดี๋ยวมาเร็วเร็วเร็ว
อืม
บอกว่าถ้าหนูเก็บเห็ดขายเนี่ยหนู
สามคลิปเลยนะเนี่ย
เอาได้สี่โลด
แบตหมดดิ
เหรอ โทรศัพท์สิ
ที่ว่าได้อ๋อ เออน้องติ๊ก
นู่นนู่นนู่น
ไม่เอาโทรศัพท์เหรอ
บอของแบตเตอรี่หนูก็จะหมด
อืม
หนูชาร์จมาไม่เต็มเมื่อเช้า
ขอโทษ
ไปขึ้นไปเก็บให้หน่อย นู่นน่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็เลยไปนู่นก่อน เก็บตรงนี้ก็เลยไปนู่น
จ้ะ โอ้ยมือบัง มันสวยอะข้างบนเนี่ย
ไปจ้ะ
ถ้าเราปิดแสงมันก็จะเป็นแบบ ที่เราปิดแสงมันก็จะเป็น ปิดไอ้ตรงตุ่มแดง
จ้ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
แล้วมันก็จะค่อยปิดค่อยเปิดมันก็จะประหยัด
อ๋อ
save ให้เราอีกที นี่เลย <laughs> ไม่ทันใจอีกแล้ว
<laughs> บอกพออยู่ตรงนี้พอดีค่ะก็เลยเอื้อมเลยค่ะ
โอ้ย เอื้อมเลยค่ะ เหนื่อยตามน้องตีอ่ะ
เหนื่อยแล้วสิ วิ่งไม่ทันค่อยหรอก
ลิงกับ
ลิงเนาะ
ลิงกับคิงคอง
จ้าพี่
จะมีไหมเนี่ย จะมีไหม
จะมีไหมคืออะไร
ตะกร้าเนี่ย
มี โอ้โห
รอรับเลย
ค่ะ รอรับเลย รอรับได้เลย <laughs> นั่น
รอรับได้เลยนั่น <laughs> พร้อมกันเลย
เห็นไหมล่ะประสานเสียง FC บอกให้หนูอย่าร้องเพลงอยู่ <laughs> ตอนนี้ถ้าจะร้องก็ร้องเพลงใหม่ได้ไหมคะวะ
โอ้
น้องจะผ่องสีไม่ไหวแล้วนะคะวะ
โอ้โหข้างบนนี่อีก จะเอาไหมข้างบน
โอ้ยไปสิ
ไปไป
ไป
พี่หวานรอกันเด้อ ยังลงไม่ได้เลย
หัวข้างหน้าก็มีเยอะแยะ
มันติดปิดก่อนปะ
เออจะเก็บเอง
มันถ้าเกิดว่าเห็นพึ่งหวานออกมันที่ว่าเต็มแล้วตรงนี้เนาะ
จ้ะ มาค่ะวันนี้มันแห้ง
ไม่ทันเลย
หนูเก็บให้ เจ้าหอบก่อนนั่นนะกระกา
เดี๋ยวพี่
เอาหัน
เอาว้ายจะตก
เอานั่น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 
ไม่จะตกนะ
หันหาตะกะ
โอ้ยจะตกเลย โอ้ก็แบบเสียวจริงๆ กิ่งเลยนะดูชันชันมากเลย
เก่ง ใช่ จ้ะจ้ะ จ้ะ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 
ดูจะไปหวานออกเลย
โอ้โห นี่ได้ปะ ได้ บรรยากาศว่ากว่าจะได้แต่ละคลิปนะคะ เราต้อง นู่นนู่นนู่นเยอะ พี่พร ไม่ต้องไปแล้วลงไปแล้ว
เดี๋ยว พี่แป๊บนึง กำลังจะลงแล้วล่ะ
นี่ค่ะ นู่นนะเยอะมากข้างบนข้างบนยิ่งแบบ
เราจะเอายังไงล่ะ
โอ้
ตาไม่มีแล้วอ่ะ
ย ตะกร้าไม่มี เดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาไหม
เนาะ
เออ พี่หวานบอก
มาพี่นะ
โน่นโน่น รอพี่หวานเอานะ
ดูดิมันเน่าหมดแล้วน่ะ
มันเน่าสิ
ไปลง
เดี๋ยวเราลงหาพี่หวานไปลงไป พี่พรนะ นี่จักค่อย นี่แหละ ได้บ่
นี่
โอเค
อันนี้ได้อยู่
ได้ก็เอา อุ้ยเห็
เนี่ยโอ้ยไม่ต้องเอา
ดอะไรเยอะแยะ ไม่หนูก็อุ้ย
โอ้เดี๋ยวเอาแค่ตรงนี้ลงละ
หนูก็อุ้ยไปงั้นแหละ
มันหวาน ดูเนี่ยมันเน่าหมดนะมันเป็น
ก็มันเน่าใช่มันอาจมันช่วงที่มันขึ้นมาแล้วมันแดด พอดีจ้ะ ไป นี่ เอาค่ะเอา ดอก
โอ้ยโคตรเสียดายเลย
จะได้เห็ดอุ้ย ดูค่ะ
โอ้ยเห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ย
เห็ดค่ะ
เอาเก็บ
โอ้ยตาย
นู่นน่ะแต่ว่ามันเอาไปไม่ได้แล้ว พี่พอเอามาใส่ตะกร้าพี่หวานเลือกเอาดอกที่มันสวยๆไปก่อน
โอ้ย
นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่นู้นอีก
จ้ะ ไป
ไหนเนี่ย
นู่นสิ
มันสวยทั้งนั้นนะเราบอกไปจะขึ้นไปกันอีก
เออนั่นน่ะข้างบนน่ะ ยังสวยๆเลย
วันหน้าเราจะขึ้นมาใหม่
หนูอยากเก็บอ่ะ
มันจะรอพรุ่งนี้ก็ไม่ได้อีกนะ
พรุ่งนี้เจ้าก็จะไปเมืองกันเด้
เจ้าด้วยเลย
พวกนี้เราก็มาซื้อไอ้
คอยด้วยล่ะ
เอาสักหน่อยก่อนไหม
นี่ มาสักหน่อยสิ
ตรงเนี้ยเนาะ
มันทันเวลาบ่
มันช้าที่พวกเจ้าอ่ะ
ก็นี่ค่อยสิ
ใช่
พวกเจ้าช้า
อืม
แต่พวกนี้พี่ก็เอาแต่เข้าไง
อ๋อ
พอแล้วล่ะจุดนี้ก็ไม่ต้องเก็บ
ไปพอแล้ว จ้ะเจนี้ก็พอแล้ว
ไปเก็บเอาตรงที่พี่เก็บไว้ก่อน
อันนี้มันก็ไม่มีแล้วนี่มันมีที่ใช้แล้ว โอเคค่ะนุ่น
โอ้ มันก็ติดใจเนาะ
เอา จ้ะ
มีคน
เฮากะสิใช้วิธีใส่เสื้อนะคะ ถุงเฮา
ไม่มีถุง
เอามาอยู่แต่ว่าเฮาเอาไว้เป็น ทำเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะคะ
สัญลักษณ์ ไม่มีจริงๆอะถุงอะ
ไม่มีก็ไม่ต้องเอาละ เราจะเอาตรงนี้ให้มันหมดค่ะ ไป นี่ค่ะอุปกรณ์เสริมนะคะ
นะคะ
จ้ะ
นี่คืออุปกรณ์เสริมนะคะ
เสื้อ
ดูมีคนถ่ายให้มั้ง เอาสิ
เละ ไหม จบดูได้อยู่
ได้อยู่ นี่ขาสวยๆนี่ ขาแข็งอยู่
จ้ะ
อุ้ยตกใจ
อันนี้ก่อนดูเอานี่ก่อน
มาฮืออะไรนะ
ข้างบนนะพี่ จ้ะ
บางทีดอกช้ำแต่ขาแข็ง
ลืมมองขาลืมมองมือ
มือ
ลืมมองมือลืมมองขาว่านี่
มองขาไม่ต้อง ขาใหญ่
ข้างบนไหม
เดี๋ยวคงจะไปเจอทางกลับอีกแหละนะ
จ้ะ
ไม่ได้ทิ้งนะเอามัน ใบหญ้าออกก่อน ไป
โอเค
นี่พอได้อยู่แต่ได้ถ้าเกิดมันหมดก่อนวางไว้ก่อนแต่เก็บใส่ที่หลังมันใส่ยาก ก่อนที่แบตจะหมด
จ้ะ พอดีจะหมดนะคะ
ในนี้ก็สวยๆ
ได้ปะ เอาได้ปะ จ้ะ ทางนี้จะไม่เห็น
จ้ะ
อืม
ลืม
จ้ะโอเค
เอาแล้วนะ
ได้ละ
เก็บวางไว้ก่อนเดี๋ยวรวบรวมทีเดียว
โอ้โหเห็ดดำอาทิตย์หน้านี่คงจะขึ้นเพียบเลย
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะให้น้องตีช่วยทำ
ไอ้นั่นบ่
memory อะไรอะไร
อ๋อ จ้ะ
ไม่ใช่ memory อะไร เห็นไหม
เห็น
ขา
นี่ดอกสวยเลยค่ะ มันเน่านะพี่
ไม่มองไม่เห็น
จ้ะ ขนมยืนให้โอ้มันอยู่ไกลกว่า ออกไปค่ะ
เอาตรงนี้ให้น้องตีเก็บ
อุ๊ย แล้วอันนี้ไป
เยอะอย่างเงี้ย
จ้ะ
อันนี้ไม่เอา จะได้ไม่ต้องไปตากเยอะ เดี๋ยวเราไปเก็บใส่ถุงทีหลัง โอเคตรงนี้นะ
จ้ะ
อย่างนี้ไม่ต้องไปตากมันเลย
จ้ะ
ไม่แห้งแล้ว พูดเสียงเบาอีกแล้ว
พูดเสียงเบาอีกแล้ว
จบแล้ว
โอเคไป